โอ้ย เอออ่าอย่างนี้ค่อยค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย นี่กูยังไม่ได้ชั่งเลยไปครึ่งกิโลแล้ว
สี่ร้อยหกสิบ
นะลุงต้องมาเคลียร์ผมหลังช่างนะเนี่ย
อ่า
เออ
นี่นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีการขานอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ทนายจ้ะ
นี่ครับต้องปรับมันครับ
ซื้อทุเรียน
ปรับนั่นน่ะปรับลานมันปรับเข็มอ่ะ
อ่า
ตัวนั้นแหละปรับเข็มครับ
อ่ะเปิดดูเปิดดู
เริ่มตุ๊กตาคู่
นี่ไงนายโพธิมาแล้วนี่
เปิดดู
นี่นายโพธิมาแล้วนี่
อ๋อนี่นะ
นี่แหละ เสื้อแบบไหนสวยทนายบ้านอ่ะ
เสื้อจริงๆต้องเอาเป็นสีขาวทั้งหมดอย่าเอาเหลืองๆอ่า มันมันมีเอ็นเอ็นเอ็นเอ็มเดอร์บอกว่ามันมีสองแบบ
นั่นไงแบบเหลืองแบบพี่นายโพธิใส่แล้วสีขาวสีขาวเหมือนกับอ่าพี่นกใส่ไง
เออ
มันจะแตกต่างกันครับผม
สุกไหมสุกไหม
เกินสุกครับ
เอาลงทำไมเอาลงทำไมลุง
มันสุกเกินไปบอก
อ๋อ
พาก่อนพา
ใคร เอ้า มีคนซื้อแล้วป่ะน่ะ
อ่ะผมไง
อ๋อ อันนี้บ่าวต้อยกกอก ผมว่าตกลงซื้อตอนไหนเนี่ย
ตกลงซื้อตอนช่าง
ตก ตกใจเลยยังไม่ชั่งครึ่งกิโลไปแล้ว
ขายทุเรียนนะอาชีพล่าสุด เขาฝากมาขายแต่แกก็จำเป็นต้องขายช่วยเขา
เอาทุเรียนนะนิ้วไม่เอานะบอกก่อนนะไม่มีการจ่ายค่ายานะครับนิ้วไม่เอานะครับ อ่า โอ้ศิลปะการปอก ยอดครับ
ไม่ผมไม่เคยเห็นครับพ่อค้าปอกทุเรียนตากแดดครับ
ไหวไหมต้องหลบก่อนไหม
ทุกคนอยู่ร่มหมดครับนก
หลบไหม
ยกเว้นพ่อค้าครับ
เขาร่มกันไหมเข้าซอยไหม
อ่ายิงดูดิเนี่ยคนอื่นเข้าร่มหมดมีพ่อค้าเขาตากแดดอย่างเดียว
เข้าซอยเลยไหม เข้าซอย
โอ้
อ้าวช่วยเข็นแล้ว
ย เออ
ต้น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  เอาพาพา
อ้าว
อ่าล่มแล้วทีนี้โอ้ย ผมก็บอกแล้วผม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเนื้อออกมาแล้วไม่สวยนี่
ไม่เคยเห็นนะพ่อค้าปอกทุเรียนตากแดด
มีเรื่องเลยนะเนี่ย นะ
เตรียมตัวแล้วเอาละงานนี้ปอกทุเรียนให้ทนายทาน
นี่นี่อันนี้ทุเรียนจากจังหวัดไหนครับ สงสัยทุเรียนภูพาน ใช่ไหม
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ผมว่าทุเรียนเอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทุเรียนภูพานนี่หากินยากเด้อ เอออย่ามาล้อเล่นเด้อ พี่ดูเนื้อก่อนเป็นไง เฮ้ยดิบเปล่าวะเนี่ย
เอา
ไม่เอาเดี๋ยวโควิดผมเหลือจิ้มได้ไงอ่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สองเมตรสามสิบ
สวัสดีครับ
จริงๆก็บอกต่อยจริงๆ
สวัสดีครับ
สองเมตรสามสิบสามสิบเจ็ด
ต้องบ้างเป็นสามเหลี่ยมให้ผมจิ้มดูก่อนนี่เล่นผ่าครึ่งแล้วทำไงอ่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สองเมตรอันนี้สองเมตร
สวัสดีครับ
ตันก็ได้ตัวนี้เนาะ นี่นี่
อ๋อจะลำแล้วเหรอโอ้
สองเซนมันก็
สายไม่ถึงครับ
เอาเลย โอ้แดดแรงมากนะ
ดังแรงอยู่นะครับผม
เพราะว่า หกเมตร
ได้อยู่เนาะนะครับโอเคครับผม
หกเมตร ตัดท่อนหนึ่ง ท่อนหนึ่งก็ได้แล้ว
อุ้ยตายหาแล้ว วันนี้จัดรายการวิทยุลืม
โอเคแรงอยู่นะครับได้
โอ้
เหลือสามเมตร
อยู่นะครับ
เฮ้ยจากกิจเปิดเทป
หรือสามเมตรเจ็ดเนาะ เพราะว่าเขาตัดออกสองเมตรสองเมตรแปดสิบเหลือสามเมตรเจ็ดสิบเซน
เปิดเทปครับพี่ลืมอยู่กกอก โอเคขอบคุณมากน้องตายแล้ว
สามเมตรเจ็ดสิบเซน
วันนี้จัดรายการวิทยุครับลืม
ก็ได้อยู่
โอ้ตายเลย เออได้ไปเอาแจ๋วเลยอันนี้แจ๋วเลย
มีมีของหนูไหม
อ่า
มีชื่อหนูไหม
โทรศัพท์อยู่กับป้าข้างใน
แล้วพี่ไม่มีกล่องใส่เหรอ
สามสี่ห้าทดสอบเช็คเช็คเช็คได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับ
อ๋อเหรอ
ได้ครับ
โอเคลูกนี้ผ่านครับลูกนี้ผ่าน
ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับผม
แต่เมื่อกี้ยังไม่ทันชั่งครึ่งกิโลไปแล้วครับตกใจ
ชัดเจนไหมครับ
สวัสดีค่ะ ชัดเจนแล้วนะคะช่องลุงจิมมี่นะคะ
ทีนึง
ชัดเจนแล้วขอเพลงสักเพลงหน่อยครับผม
พี่อย่าเพิ่งบีบหนีบมือเลยนะอ่ะโอเคใช้ได้ลูกนี้เอา
เพลงมาดิพีทนะครับใครอยากฟังเพลงมาดิพีทนะครับ
เอาเอา
กดหนึ่งเลยครับ ชัดครับชัดเจนครับผม
ลูกเล็กลูกเล็กนี้กิโลละสิบห้าบาทได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่มันใหญ่
ชัดเจนมากนะคะวันนี้นะคะเรามี
ขีดละสิบห้าได้ครับแต่กิโล
มันเล็กมัน
โปรพิเศษนะคะ
สิบห้าไม่ได้
โปร
แม่ตอนไหนจะแก้วเนี่ย
อ่าพี่แบะไว้ก็ได้แบะแค่นี้พอใส่ถุง
ทลายสต็อกป้าแตนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อันนี้คือผ่าทุกซี่ไปแล้วนะโอเค
วันนี้ค่ะ
อ่าอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอ่ะ
เนื่องจากว่าสภาวะโควิดแบบนี้นะคะทำให้
ไหนวะ
ไม่มี
ไหนไหนเอาเอาขึ้นมา
ลูกค้าเดินทางมานะคะก็จะทำให้สต็อก
ลุงลุง ลุง
ใน
ครับ
ลูกนี้กิโล
สินค้าในสต็อกป้าแตนก็
ผมไม่เชื่อเนี่ยมัน
ทนายครับ
อ่ะกิโลอ่ะ
เสียงมอเตอร์ไซค์ดิ
ลูกนั้นเหรอ
อ่ะ
ประมาณโลสองขีดครับ
มอเตอร์ไซค์
อ่ะมา
อ่า
กาแฟ
ดูได้ว่าเมื่อกี้ฟุกหรือเปล่าดูดูอีกที
เอฟซีเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ขายหรือยังครับ
ขายเลย
ขายแล้วนะขายแล้วนะ
เอฟซีซื้อกาแฟมาให้
โลเก้าขีด
แปด เก้า
แม่น้อยแม่น้อย
โอ้ขอบคุณครับแม่น้อยขอบคุณครับ
ที่เอาผมนะครับ
<laughs>
ขอบคุณแม่น้อย
ค่อยคิดว่า
ฟุกครับฟุก
คิดว่าจะทายโลห้าอยู่
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
ของลุงรับแล้วค่ะรับแล้ว
เฮ้ยทำไมลูกแค่นี้มันหนักจังวะ
ชื่อ
แสดงว่ายังไม่สุกหนักขนาดนั้นอ่ะ
ฮะ เออทำไมมันมันหนักจังวะ
ไอ้ถ้าสุกต้องเบากว่านี้ลูก
ไป
เฮ้ยพี่เปิดบั้งเนื้อ
ทุเรียนอ่ะ
ใช่
ดูก่อนนะ
ใช่มันยังสดอยู่
ยังเหรอ
ยังลุงยัง
อ๋อรู้ลูกยังไม่สุก
ทุเรียนดิบมันหนักนะ
ใกล้จะ
เชื่อดิโอ้ยถ้าขนาดนั้น
อ่ะ
ใกล้จะเริ่มไลฟ์ขาย
มันเกินมันเกินโลครึ่ง
เดี๋ยวเอาพี่เอาลูกนั้นออกก่อนเอาลูกนี้ออกไปก่อน
แล้วนะคะ โปร นะคะตอนนี้ลุงจิมปักหมุดรอแล้วนะคะปักหมุด
จะได้รู้ว่าจองแล้ว บางล่างไปก่อน เดี๋ยวพี่เลือกลูกใหญ่สุกให้ผมอีกลูกหนึ่ง
มันจะบอกได้นะเพราะทุเรียนมันหนัก แต่ละขนาดนะ
คือทุเรียนแบบนี้ผมดูแล้วมันยังเล็กอยู่เนาะแต่เนื้ออาจจะดีก็ได้เนาะ เอาสมมตินะลองดูดิ
ตอนนี้เสื้อที่โชว์นะคะ คือสต็อกสินค้า ของป้าแตนนะคะ
อ่าลองดู
เราจะมาร่วมกันทลายสต็อกป้าแตนนะคะ
เนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูให้
วันนี้ให้เกลี้ยง
โพธิถึงวิ่งมาอย่างเร็วเลย
นะคะเพราะว่า
อย่างมินลินเลย
โอ้ย
ค่ะเพราะว่าถ้าสินค้าค้างนานก็จะไม่ค่อยดีนะคะจะเงินทุนจะไม่ค่อยหมุนเวียนนะคะ
อย่างพี่พวกนี้สุกยังเนี่ย เราดูหรือยังว่ามันสุกยัง
วันนี้ทีมมาดี้พีชของเราเลยจะมาจัดโปรดีๆอย่างนี้นะคะ
แค่นี้ก็มีอะไร
เพื่อเป็นการทลายสต็อกป้าแตนนะคะ ให้แฟนอืดเติดนะคะ วันนี้
แฟนเอิดเติดแฟนมินลินครับ
เกี่ยงมินลินแฟนเอิดเติดนะพี่น้องเนาะค่ะ
หนาวที่ไหนอะป้าหนาวที่เหงื่อออกเลย
เดี๋ยวร้องเพลงเรียกแขกด้วยนะคะ เรียนเชิญนะคะ
ไม่เอาเหรอ อ่ะอันนี้อันไหน
เอฟ ซี จากทุกๆช่องนะคะ ท่านสามารถให้เครดิตช่องที่ท่านชื่นชอบได้นะคะ สั่งโปรห้ากล่องวันนี้นะคะ
ลุงอ่านนี่ถูกแล้วดูยังไง
สามารถสั่งให้ เครดิตจากยูทูบเบอร์ของท่านได้นะคะ
ดูไงถึงรู้ว่ามันสุก อันนี้ได้ไหม
ห้าม
หามหามคือสุกหรือยังอ่ะ
สุกแล้วห้ามห้าม
แต่พี่ลองชั่ง
ประกาศนะคะลุงหวางอยู่ตรงไหนเอ่ยลุงหวางคะ
ห้ามเริ่มจำห้ามเหมือนกันไหม
แต่เราบังเปิดเนื้อดูได้ไหมอ่า
เอฟ ซี ของลุงหวางบอกมอบเสื้อให้ลุงหวางเชิญ
ถ้ามันหามก็แสดงว่ามันยังแบบยังไม่แข็งเต็มที่เนาะ
อ่า เชิญไปทางนี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวมาที่พีชจะมอบให้นะคะ
ลุง ลุงอะไรนะลุงหวางขา
ให้พี่ระวังมีดด้วยนะ
หวาง
ลุงหวางขา
ลุงหวางค่ะ
เออหลุมคอ
ให้ลูกชายกินมาเยอะแล้ว ไปก็เดี๋ยวว่าขาว่างขาได้ไป
นี่ไงเปลี่ยนเขียงเดี๋ยว เดี๋ยวนะโทษนะพี่
คุณลุงวางคะเออไม่บอกไม่
โอ
พูดเลย
้เซียนปอกทุเรียน
โอ้โห
ดูดูดูเซียนเซียนปอกทุเรียน
สุกไหมพี่สุกไหม จิ้มดูจิ้มดูพี่จิ้มดูว่า
เอฟ ซี สั่งนะคะ แต่ว่าเอฟ
กดลงไปแล้วนิ่มเลยเหมือนแก้มสาวนี่ใช้ได้
ซีบอกให้มอบเสื้อได้เลยนะคะ เอฟ ซี ชื่อคุณอะไรพี่กล้วยจำได้ไหมเอ่ย
เอ่อ พีทีครับผม
อ่าได้อันลูกนี้ได้เอาเอาเอาวางเลยหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
คุณพีที
ลุงเลือกอีกสักลุง
พีทีทีนะคะ
นามปากกานะครับ
นามปากกานะค
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
ชื่อจริง
ะ
ลุงเป็นคนเลือก
นะครับ
ใช้ได้นี่ใช้ได้นิ่มเลย
โอ้ยร้อนเด้
คุณทีที
นิ่มไหมอันนี้ใช้ได้ไหมฟังเสียงไง
ทุเรียนเข้าไปร่ม ยูทูบเบอร์ร้อน
เออ
ถอยก่อน
อ่าบ้างสามเหลี่ยมดู
คุณเป้ขายของเก่ง
ถอยก่อนถอยก่อน
บ้างสามเหลี่ยม
มากนะคะวันที่อยู่บ้านย่าอาชีนะคะ ว่ายน้ำไหลกล้วยดักพี่เป้ขายเก่งแห้งนะคะมือนั้น
อันนี้จะหนักประมาณโลสองขีดนะ พอๆลูกนะ
ร้อน
ผมไม่กล้าเล่นเล่นเลยลอตเตอรี่แล้วช่วงนี้ครับ
กลับแล้วเหลือแต่ลุงจิมมี่
ครั้งละเจ็ดสิบหกใบกลับบ้านไม่ได้ จนเมียประกาศบอกว่าทนายสมเกียรติเมียให้อภัยแล้วถึงเข้าบ้านได้
แล้วนะคะ
เชื่อไหมเจ็ดสิบหกใบไม่ถูกสักใบเลยครับ ทั้งแผงไม่ถูกสักใบเลย
เท้าส่วนดู
นี่ค่ะเสื้อของเรานะคะเสื้อของเรา
เดี๋ยวตามหาลูกอุ้ย เดี๋ยว อ่าได้อยู่เอาสองนะ
เสื้อของเราเป็นไซส์ เอ็กซ์แอล
อ่าแล้วช่างรวมไปกี่โลแล้วอ่ะ
นะคะไซส์เอ็กซ์ แอลอก สี่สองถึงสี่สี่ใส่ได้นะคะ
เอา สองโลใช่ไหม สองโลนิดนึง อ่ะอีกลูกหนึ่งพี่อีกลูกหนึ่ง
ไซส์ เอ็กซ์ แอลค่ะมาแล้วนะคะพี่อ๋อ
อ่า
เอฟ ซี พี่อ๋อก็ถล่มทลายเหมือนกันนะคะ พี่อ๋อไม่ได้ไปบ้านย่าอาชีนะคะติดภารกิจแต่
เอาใหญ่หน่อย
เอฟ ซี พี่รักพี่มากค่ะ
เดี๋ยวมันไม่เจอเนื้อ
มีออเดอร์ให้เข้าด้วยวันนั้นนะคะ
กิโลละสิบห้าบาทหรือร้อยห้าสิบ
อ่ะไอ้ลูกเล็กเนี่ยโลละร้อยไหมเอาสิบลูก
ขาดทุนครับ
อ่าเอาป่ะขาดทุนนะ
ไม่ได้อะไรเลย
มีมีคน
หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ
อุตส่าห์จะมาล่อมหน่อยพี่ก็ตะโกนก่อน
ฟ
เออ
อ่า
รี
เหรอ
สเปรย์แอลกอฮอล์สามชิ้นขวดน้ำสองใบแล้วท่านยังจะได้พิเศษนะคะเป็นของแถมวันนี้นะคะเสื้อจากร้านป้าแตนนะคะเสื้อยืดจากร้านป้าแตนนะคะฟรีหนึ่งตัวไซส์
อ่ะร้อยยี่สิบสิบโลอ่ะ เอาเปล่าร้อยยี่สิบสิบโลเอาเปล่า พี่เปิดบ้านผมดูก่อน
เอ็กซ์ แอล ไปเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าสิบโลนะมันจะได้สักกี่ลูกวะเนี่ยได้กี่ลูกพี่
ได้
หกลูกถึงไหม
อันนี้ลูกละโลกว่านะ
สิบโล
คลิปที่ฝากแค่นี้นะคะนี่ค่ะทนายเหมาทุเรียนนะคะวันนี้นะคะ
หกลูกเหรอ ไม่เดี๋ยวไอ้สิบโลนี้เดี๋ยวจะเลี้ยงพวกพี่ไง
อ่าทนายเหมาทุเรียนเลี้ยงยูทูบเบอร์นะคะ
อ่าเดี๋ยว เอาจิ้มหน่อย
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสภา
งั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
สวัสดีตามคลิปหน้าใหม่นะคะ
ดูสีก็รู้
สวัสดี